เอาละค่ะจากธุรกิจที่เป็นของกินของใช้นะคะ ไปดูอีกธุรกิจหนึ่งนี่ก็ใหญ่กันขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นสเกลระดับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งในบ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาบูมมากทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะ หรือโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมริมรถไฟฟ้าก็น่าสนใจนะคะ ทีนี้ปัจจุบันเวลาจะซื้อขายบ้านกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนที่เป็นนายหน้าที่จะรับซื้อขายด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้มีหนึ่งเจ้านะคะที่เขาสามารถขยายธุรกิจเป็นนายหน้าค้าบ้านมือสองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีมาตรฐานได้ยอมรับในระดับสากลนั่นก็คือ Century ยี่สิบเอ็ด นะคะเขาบอกว่า เข้ามาบุกธุรกิจในไทยเพียงไม่นาน แต่ว่าปัจจุบันมีเครือข่ายมีสาขาจำนวนนับสิบแห่งทีเดียวนะคะ ลองไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจะสังเกตเห็นโครงการอสังหาใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการก่อสร้างคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าที่ผุดขึ้นราวดอกเห็ด ขณะเดียวกันก็มีการสำรวจพบว่าตลาดบ้านมือสองมีแนวโน้มขยายตัวไม่แพ้กัน เนื่องจากจำนวนหน่วยของโครงการคอนโดที่เปิดใหม่ในปีที่แล้ว ที่มีถึงกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน หน่วย บวกกับที่เหลือขายอีกกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน หน่วย ทำให้มีตัวเลขรวมกันแล้วสูงกว่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน หน่วย ประกอบกับที่ดินในย่านทำเลทองใจกลางเมืองเริ่มจะหายาก ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า ตลาดอสังหามือสองจะคึกคักเป็นพิเศษ แต่ปัจจุบันธุรกิจนายหน้าค้าบ้านมือสองที่มีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และหนึ่งในนั้นก็คือ Century ยี่สิบเอ็ด ซึ่งแม้จะเพิ่งเข้ามาบุกเบิกธุรกิจในไทยเพียงไม่นาน แต่ปัจจุบันสามารถขยายเครือข่ายสาขามากกว่า สามสิบ แห่ง และมีเป้าหมายที่จะขยับขึ้นเป็น ห้าสิบ ภายในสิ้นปีนี้ สำหรับธุรกิจของ Century ยี่สิบเอ็ด ที่ขยายเครือข่ายไปทั่วโลกนั้น ประเทศญี่ปุ่นที่ Century ยี่สิบเอ็ด เข้าไปบุกตลาดอสังหามือสองเป็นประเทศแรกในเอเชียนั้น นับเป็นตัวอย่างโมเดลธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่น่าศึกษา เพราะสามารถปักหลักธุรกิจมาได้ยาวนานถึง สามสิบ ปี โดยปัจจุบันมีสาขากว่า แปดร้อย แห่ง และถือเป็นผู้นำธุรกิจตัวแทนซื้อขายเช่าที่อยู่อาศัยในลักษณะ Resale หรือบ้านมือสองที่ครองตลาดเป็นอันดับหนึ่งในใจของผู้ใช้บริการทั่วประเทศญี่ปุ่น บริษัท Century ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยจำกัด ซึ่งได้นำสื่อมวลชนไปศึกษากลยุทธ์เคล็ดลับที่ทำให้ Century ยี่สิบเอ็ด ในญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในปัจจุบัน
ท่านนี้นะครับเป็น President ซี อี โอ นะครับของ Century Japan นะครับก็ วันนี้เองเนี่ยท่านได้ให้เกียรตินะครับมา พูด speech เปิดแล้วก็เป็นการต้อนรับกับคณะสื่อมวลชนของทางประเทศไทยนะครับและเชื่อว่าในอนาคตนะครับเราจะมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับ
และพบว่าธุรกิจของ Century ยี่สิบเอ็ด ในประเทศญี่ปุ่น มีการเติบโตอย่างน่าทึ่ง โดยมิสเตอร์คาซูนาริ มิตสุกาวะ ประธาน Century ยี่สิบเอ็ด ประเทศญี่ปุ่น ได้เผยเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจที่หลายคนอาจจะมองข้าม เพราะแม้กระทั่งมีแบบฟอร์มเครื่องแบบสีเดียวกันของพนักงานทั่วประเทศ ทั้งในออฟฟิศที่สื่อออกมาทางโฆษณาก็ช่วยสร้างแบรนด์ของ Century ยี่สิบเอ็ด เป็นที่ติดตา รวมทั้งการเปิดให้พนักงานมีส่วนร่วมพัฒนาองค์กร ก็ยิ่งผลักดันให้ธุรกิจของ Century ยี่สิบเอ็ด ในประเทศญี่ปุ่น แข็งแกร่งและเติบโตเพิ่มขึ้น
実際に入っていただいているお店のために我々が頑張ればあの必ず成功すると思います。ゴールデンジャケット、ロゴ、これ本部も加盟店も同じものを使ってる。店舗サインもテレビのコマーシャルもみんな同じ。
ทั้งนี้ผู้บริหาร Century ยี่สิบเอ็ด จากประเทศไทยอย่างคุณทิติวัฒน์ก็ยอมรับว่า Century ยี่สิบเอ็ด ในญี่ปุ่น ถือเป็นโมเดลธุรกิจที่น่าศึกษาเป็นแม่แบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตที่ประเทศไทยจะมีบทบาทสำคัญหลังการเปิดประชาคมอาเซียน โดยสิ่งที่ทำให้ Century ยี่สิบเอ็ด ประเทศญี่ปุ่นประสบความสำเร็จประกอบด้วย สี่ ปัจจัยหลัก อันดับแรกคือเรื่องของแบรนด์
ครับวันนี้นะครับก็เราได้มายืนอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Century ที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็น Century ที่ประสบความสำเร็จประเทศหนึ่งในระบบของ Century ทั่วโลกนะครับ และที่ได้เห็นมาตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่า Century ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับตอนนี้เองเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยจะอายุค่อนข้างจะ เอ่อเป็นวัยทำงานนะครับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะฮะซึ่งดูสังเกตได้จากตัวโฆษณาชิ้นนี้นะฮะสังเกตว่าการใช้พรีเซนเตอร์นะครับหรือว่าการสื่อออกไปเนี่ยจะค่อนข้างจะเป็น modernize หรือความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้เองเนี่ยต้องเรียนว่า key success หรือว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้ Century ญี่ปุ่นประสบความสำเร็จนะครับก็มีอยู่ สี่ ตัวหลักๆนะครับ ผมเชื่อว่าอันหนึ่งคือเรื่องของแบรนด์นะครับแบรนด์ Century เนี่ยถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่รับการยอมรับนะครับว่า มีความจดจำหรือว่า recognition ในเรื่องของ Real Estate Network ที่ดีที่สุดนะครับทั่วโลกนะครับ
ขณะที่เรื่องของ ไอ ที ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ Franchise
Century เองได้พยายามพัฒนาระบบเรื่องของ ไอ ที เรื่องของเทคโนโลยี เพื่อไปสนับสนุนการทำงานของ agent หรือโบรกเกอร์ภายใต้ของ Century Family นะครับทั่วโลก โดยเฉพาะในญี่ปุ่นเองนะครับการพัฒนาเรื่องของสื่อออนไลน์นะครับการทำเรื่องของ mobile app ต่างๆ รวมถึงระบบหลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เน็ต ยี่สิบเอ็ด Lead ยี่สิบเอ็ด เองเนี่ยทำให้การทำงานของตัว Franchise เองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและสามารถที่จะ service ให้กับลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ
ส่วนการ training ก็เป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งและความเป็นมืออาชีพให้แก่พนักงาน
อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับไม่แพ้กันก็คือเรื่องของตัวระบบ training นะครับซึ่งในทั่วโลกเองเนี่ย Century เองเรามีระบบการ training ที่ถือว่าการยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน top นะครับระบบ training ที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยในในทุกๆเดือนเองจะมีการอบรมนะครับในเรื่องต่างๆ บ้านใหม่นะครับบ้าน resale การทำให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นเนี่ยเกือบทุกๆวันเลย ซึ่งตรงนี้เองเป็นการสร้างเรื่องของ human asset นะครับการทำให้ ตัว agent เองหรือตัวบริษัทหรือ Franchise เองมีความแข็งแรงและมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ
และสิ่งที่ไม่อาจมองข้าม ว่าเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ Century ยี่สิบเอ็ด ทั่วโลกประสบความสำเร็จจนสามารถขยายสาขาไปทั่วโลกได้นั้น ก็คือการสร้างกำลังใจ
คือเรื่องของการให้เรื่องของรางวัลและแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ย Century21 ทั่วโลกเองเรามีการนะครับจัดเป็น convention นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ อย่างของญี่ปุ่นเองเนี่ยจะมีการจัดปีหนึ่งสองครั้งนะครับ เป็นการ สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าให้คน นะครับเห็นว่าในอาชีพนี้เองเนี่ยความประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรนะครับ มีการมอบรางวัลให้ มีการ พูดถึงนะครับ การทำงานหรือช่วงเวลาความสำเร็จของแต่ละท่าน ซึ่งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนใหม่ๆนะครับ ผมเชื่อว่า สี่ ตัวนี้แหละว่าเรื่องของแบรนด์เรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยีนะครับ training และเรื่องของตัว Award Recognition ก็เป็น key ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ Century21 ญี่ปุ่น และทั่วโลกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะถ้าเกิดจะซื้อหรือว่าจะขายบ้านนะคะอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเกิดจะใช้บริการของนายหน้าเนี่ยก็ต้องเลือกนะคะที่ได้มาตรฐานแล้วก็เชื่อถือได้ด้วยเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Business Focus นะคะเรากลับมาติดตามกันใหม่ในคราวหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ